สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับขออีกสักหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะนะครับผมพรุ่งนี้มะรืนนี้เนาะ <laughs> ครับผมอย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าพระคะแนน นะครับกำลังมานะครับผม พูดแค่นี้ก็พอนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเชียร์หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่เปล่าก็ ไปถามไถ่จากข้างนอกมาแล้วก็ กับพรรคพวกนะครับที่เขาสะสม ก็พูดตรงกันนะครับผมนะครับแค่นี้ก็พอเนาะนะครับพระองค์นี้มีขนาดนะครับผมเท่ากับพระองค์ที่แล้วนะครับองค์ที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผม เครื่องร้อนจัดนะครับคลิปตัดออกไปเฉยเลยนะครับดีว่าบอกไปไว้ก่อนบอก หมายเลขโทรศัพท์หรือว่าหมายเลขแอดไลน์นะครับหมายเลขไลน์นะครับผมไว้ก่อนนะครับก็จึงไม่มีผลก็เลยขอ ก็ต้องบอกว่ากราบขออภัยนะครับขออภัยที่คลิปที่แล้ว นะครับตอนช่วงท้ายๆหายไปนะครับต้องกราบขออภัยดูช่วงต้นๆก็น่าจะเข้าใจเนาะนะครับผมถ้าคลิปนี้เดี๋ยวหายอีกก็ต้องกราบขออภัยอีกนะครับผมเพราะว่าเครื่องร้อน แบตบวมหรือเปล่า <laughs> นะครับไม่แน่ใจว่าต้องไปเปลี่ยนแบตใหม่หรือเปล่าต้องกราบขออภัยนะครับผมครับมาเรามา ลง รายละเอียดของพระองค์นี้ดีกว่านะครับผม พระองค์นี้กับพระคะแนนองค์ที่แล้วนะครับผมตรรกะเดียวกันเลยตรรกะเดียวกันเลยแรกเริ่มเดิมทีก็ไม่รู้นะครับกระทั่งต้องไปถามไถ่คนรู้จักนะครับแล้วก็นักสะสมที่เขาเป็นต้องบอกว่าเขาก็เป็นเซียนคนหนึ่งนะครับผม ถือว่าเก่งนะครับผมแล้วก็ ตัวเราเองนะเราไม่ใช่เซียนก็จริงแต่ว่าเราก็ศึกษามาจนกระทั่งถ่อง จะบอกว่าถ่องแท้ได้ไหมเดี๋ยวมันจะไปโม้เกินไปหรือเปล่านะไม่เอาดีกว่าเอาเป็นว่าก็พอเป็นนะเล่นเป็นนะครับผม นะครับตรรกะเดียวกันก็คือนะครับพระองค์นี้นะครับผมเป็นพระนะครับของวัดโพท่าเตียนนะครับเป็นพระเนื้อผงผสมผงกระดูกผีนะครับหรือว่าผสมอัฐินะครับเดี๋ยวจะมีคำบอกอีกนิดหนึ่งในการคลิปดูด้วยนะครับผมนะครับตอนแรกๆก็จำไม่ได้จำไม่ได้นะอย่างว่าที่ว่านะครับนะเริ่มแล้วครับเริ่มเข้าวัยดึกก็ <laughs> เขาเรียกว่าวัยดึกนะครับผมต้องกราบขออภัย ครับผมพระองค์นี้โอ้โหจริงๆแล้วเป็นพระที่แท้ดูง่ายนะครับผมแล้วก็เป็นพระที่ว่ากันว่าเป็นการถอดพิมพ์หรือล้อพิมพ์ของท่านหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วนะครับในพิมพ์สมเด็จเล็กหรือพิมพ์สมเด็จคะแนนเล็กนะครับผมนะครับซึ่งเป็นพิมพ์เข่าตุ่มเนื้อผงยาจินดามณีนะครับผมส่วนองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อผงกระดูกผีหรือเรียกว่าเนื้อผงผสมผงกระดูกผีนะครับผสมอัฐินะครับของท่านขรัวตาหนู นะครับขรัวตาหนูแห่งวัด โพท่าเตียนที่กำลังดังอยู่ขณะนี้นะครับผมจริงๆก็ดังมา ถ้าจำไม่ผิดนะไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีนะครับ 5-6 ปี ก่อนหน้านี้นะครับผมที่ทำให้พระผงกระดูกผีดังมากๆนะครับหรือประมาณเกือบ10 ปีนะครับผมดังมากๆจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยราคาพระท่านแพงมากนะครับผมแพงแบบชนิดแบบมีแต่หลักพันต้องบอกว่าหลักพันกลางไปถึงหลักหมื่นต้นๆในพิมพ์ทั่วๆไปต้องใช้คำว่าในพิมพ์ทั่วๆไปนะครับพิมพ์นี้ก็ยังถือว่าเป็นพิมพ์ทั่วๆไปนะครับเราว่ากันตามพฤตินัยนะครับผมก็ถือว่าเป็นพิมพ์ทั่วๆไปนะครับพิมพ์หลักๆของท่านขรัวตาหนูก็จะมีนะครับผมเอาพิมพ์อันดับต้นๆอันดับหนึ่งต้นๆก็คือพิมพ์พระปิดตานะครับเป็นพิมพ์พระปิดตาไม่ว่าเป็นพิมพ์ลึกนะครับผมหรือเป็นพิมพ์ตื้นพิมพ์ตื้นนี่สุดยอดเลยสูงสุดซึ่ง เคยเรียนให้ทราบว่า ในช่องแบ่งเก็บก็มีแล้วว่าตอนแรกรู้ว่าจะองลง 2-3 หมื่นบาทโอ้ยทำไปทำมาโอ้โหไปไกลมากเลยแพงมากต้องเก็บเลยรีบเก็บเลยเก็บแทบไม่ทันนะครับผมปัจจุบันนี้เล่นเป็นแสนแล้วครับ อ่ะเรามาเข้าชุดนี้ก่อนเดี๋ยว ขอรายละเอียดอีกสักนิดหนึ่งก็คือ หลักๆก็จะมี พระปิดตานะครับผมไม่ว่าตื้นหรือลึกลึกหรือตื้นนะครับผมแล้วก็จะมีพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมพิมพ์เข่าบ่วงนะครับเข่าบ่วงหรือเข่าเส้นด้ายหรือเรียกว่าเข่าบ่วงนะครับผมแล้วก็ยังมีการล้อพิมพ์ นะครับแล้วก็ยังมีหน้าตะแกรงหรือหน้าลายมุ้งนะครับหน้าลายมุ้งหรือลายผ้านะครับถ้าหน้าเป็นลายผ้าอย่างเงี้ยสมมุติว่าองค์เนี้ยหน้าเป็นลายผ้าเลยโอ้โหแพงมากครับ มีแต่หลักหมื่นขึ้นไปหมดเลยหลักหมื่นต้นๆขึ้นไปหมดเลยแล้วไปถึงกลางๆด้วยบางองค์บางพิมพ์ไปถึงกลางๆนะครับผม สิ่งเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยนะครับผมนอกเหนือจากพิมพ์ที่แพงๆไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาพิมพ์เข่าบ่วงหรือว่าพิมพ์ลายมุ้งนะครับที่หน้าเป็นเรียกว่าลายผ้านะครับผมหรือหลังเป็นลายผ้าก็แล้วแต่ละนะครับถ้ามีตรงนี้ปั๊บก็จะแพงมากนะครับหลักหมื่นต้นไปถึงกลางไปถึงปลายเลยนะครับผมนะครับและรองลงมาก็คือพระที่ล้อพิมพ์ต่างๆนะครับพระที่ล้อพิมพ์ต่างๆของขรัวตาหนูที่สร้างเมื่อปี 2485 เพื่อเอามาแจกจ่ายให้กับทหารหารนะครับผมนะครับข้าราชการตำรวจทหารเพื่อเอาไปใช้ในยุคอินโดจีนนะครับผมเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะเอาแค่นี้ก็พอเนาะนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวมันจะเยอะอ่ะมาเข้ารายละเอียดดีกว่าเข้ารายละเอียดขององค์นี้ก่อนว่าองค์นี้มีขนาดความ กว้างความสูงเท่ากับพระคะแนนองค์ที่แล้วที่เป็นของหลวงปู่นาคนะครับปี 8595 นะครับผม ก็คือมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.6 นะครับและความยาวหรือความสูงนะครับ แหมเมื่อกี้เพิ่ง วัดมาหยกๆจำไม่ได้ก็ 1.5 1.6 แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 2.1 นะครับความสูงอยู่ที่ 2.1 เซนติเมตรเซนนะครับไม่ใช่นิ้วนะเซนนะครับก็เท่ากับเป็นพระขนาดเล็กนะครับผมเล็กดีลดโตเดี๋ยวผมขออนุญาตพลิกให้ดูก่อน นะครับ ให้ดูก่อน เห็นไหมครับพระจะมีความหนาด้วยนะครับมีหนาองค์นี้ยังไม่หนาเท่าไหร่นะครับแล้วข้างหลังจะมีลั่นนะครับ เนี่ยลั่นหน่อยแต่ไม่หักนะครับพระยังอยู่ในสภาพขึ้นคอได้เลยเพราะพระหนามากเห็นไหมครับเนี่ยครับ ทีนี้ บางคนเนี่ยเขาจะมีคำถามนะครับซึ่งผมก็เคยมีคำถาม กับรุ่นพี่นะที่เขาดู นะครับ มีคำถามว่าแล้วพระรุ่นนี้ดูยังไง ดูยังไงเพราะว่าพระมันจะไม่เหมือนกันหมดเลยไม่เหมือนกันเลยของท่าน ขรัวตาหนูนะครับผมคือหนึ่งนะครับ ผมก็คือมีการถอดพิมพ์หลายๆพิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดสามปื้มไม่ว่าจะเป็นวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพระดังๆในสมัยนู้นเนาะนะครับผมเขาก็จะนำมาถอดพิมพ์นะครับขรัวตาหนูแกก็จะนำมาถอดพิมพ์หรือว่ามาล้อพิมพ์นะครับทำให้เหมือนนะครับแกะให้เหมือนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ละองค์แต่ละพิมพ์มีน้อยนะครับแล้วที่แพงเนี่ยแพงเพราะอะไร แพงเพราะว่าพุทธคุณแรงมากนะครับผมพกติดตัวไปแล้วปลอดภัยครับใครๆก็บอกว่าปลอดภัยเลยนะครับไปเล่าเยอะมากมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะเยอะเดี๋ยวเครื่องมันจะดับอีกนะครับผมต้องกราบขออภัย ทีนี้วกเข้ามาดูว่าเขาถามว่าดูกันยังไงดูนะครับผมบอกให้เป็น2โซน3โซนก่อนนะครับโซนแรกนะครับผมเนื้ออย่างนี้เลยนะครับเนื้อจะคล้ายๆลายผ้านะครับเป็นลายผ้าเนื้อคล้ายๆลายผ้าสีจะออกเหลืองอมเทาเหลืองอมเทาหน่อยขุยๆเป็นขุยๆหน่อยเหลืองอมเทาอย่างนี้ หลายๆคนฟันธงเลยว่าเป็นของขรัวตาหนูนะครับ ข้างหลังก็จะต้องมีเม็ดดำๆเล็กๆแทบทุกองค์นะครับนั่นแหละเป็นขี้เขม่าแล้วนะครับผมโอเคนะครับผม อันดับที่2เป็นเนื้อเหลือง เนื้อเหลืองบางทีมีเคลือบแบล็กบ้างก็มีไม่เคลือบแบล็กก็มีเป็นเนื้อขาวอมเหลืองนะครับแต่อันนั้นจะดูยากนิดนึงแต่อย่างน้อยสุดก็ต้องมีผงดำๆติดเขม่าดำๆติดบ้างแล้วก็ บางองค์ก็จะมีเขาเรียกว่าอัฐิเลยเห็นเป็นก้อนเป็นซีกหรือว่าเป็นชิ้นก็มีนะครับ2อย่างนะครับเนี่ยอันนี้2อย่างแล้วนะอย่างที่3เนี่ยเราก็จะมาดูที่ความเนื้อพระส่วนใหญ่ของท่านขรัวตาหนูจะไม่แน่น ถ้าเป็นขุยๆนะจะไม่แน่นเราพูดถึงเรื่องตัวขุยก่อนจะไม่แน่นนะครับจะหลวมๆเนี่ยแหละครับแค่นี้แหละครับเอาแค่นี้ก่อนโน้ฟังไม่ทันกอกลับโน้นะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะเต็ม องค์นี้ผมเปิดให้เบาๆถ้าใครเอาได้รีบเอานะก่อนที่ราคาผมจะอัพขึ้นมานะครับองค์นี้เอาไป 3,500 บาทถ้าแพงผ่านเราไม่ว่ากันดูไม่ดีดูไม่แท้ดูไม่ใช่ไม่ต้องเช่าครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายคือพระอย่างเงี้ยแท้นี่นำก่อนเลยแท้นำก่อนเลย แต่มีคำถามตอบมาว่าแล้วของขรัวตาหนูหรือเปล่าก็เนี่ยอธิบายไปแล้วเนื้อหาดูยังไงถ้าใครดูว่าไม่ใช่ก็ผ่านได้เลยสบายมากไม่ต้องคิดมากครับนะเพียงแต่ขอให้ท่านเข้ามาดูผมก็ดีใจแล้วครับผมนะครับเช่าบูชาไปก็ขอบคุณนะครับ ใครต้องการแคปหน้าจอเลยนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข 6786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บนะครับผมเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนก็รีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยครับที่ ID Line เบอร์นี้แหละครับ0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูนะ ห้ามให้ผมดูให้ผมเช็คหรือให้แม้แต่อยากจะเช่ายังทำไม่ได้โอเคเป็นนั้นเข้าใจผมขยายให้ดูก่อนปืด เนี่ยครับเนื้อจะต้องเป็นอย่างนี้ลักษณะเทาอมเหลืองนะครับเทาเทาดำดำขาวขาวอมเหลือง อะไรอย่างเงี้ยแล้วส่องดีๆจะมีเม็ดดำๆนะครับนั่นแหละเขาเรียกขี้เขม่าบางองค์นี่ขึ้นเป็นชิ้นอัฐิก็มีถ้าขึ้นเป็นชิ้นอัฐิจะแพงหน่อยราคาก็จะแพง นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวมาเข้ากล้องอีกสักหน่อยถ้าไม่ดับไปก่อนนะถ้าดับไปก็เอาตามนั้นนะครับต้องขออภัยนะครับมาดูครับมาดูผิวครับ นี่ครับ ผิวตามนี้เลยครับถ้าผิวอย่างนี้แล้วโอกาสจะเป็นของขรัวตาหนูวัดโพสูงและองค์นี้ดูดีๆนะครับ คล้ายๆจะมีลายผ้า นะครับแต่ว่ามันกลายเป็นขุยไปหมดแล้ว นะครับมันกลายเป็นขุยไปหมดแล้ว องค์นี้ถ้าใครไม่เอานะครับภายในเดือน2เดือนนี้นะครับองค์นี้ขออนุญาตคราวหน้า 5,500 เลยนะครับตอนนี้ใครเอา 3,500 นะครับถ้าไม่รีบเอานะครับอีกเดือน2เดือนหน้าเป็น 5,500 เลยนะครับผม นะครับบอกต่อไว้ตรงนี้เลยนะครับเอาได้รีบเอานะครับผมเดี๋ยวแหม ถ้าคิดถึงพุทธคุณแล้วก็ รีบๆเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับจุดดำๆเต็มเลยเนี่ยครับ นี่แหละครับของขรัวตาหนู โอเค คลิปนี้แหมดูอย่างกับเป็นลายผ้าเลยอ่ะ คือถ้าเป็นลายผ้าองค์นี้แพงนะองค์นี้เบาๆก็ต้องมี 15,000 25,000 เลยนะ อ่ะเอาได้รีบเอานะเดี๋ยวหายผมเอาแค่ 3,500 นะเผลอๆได้เดือนเดียวนะครับดูแล้วก็ชักเสียดายมันเหมือนลายผ้าเลยอ่ะถ้าเป็นลายผ้าแพงมากครับผมถ้ามีลายผ้าให้เห็นหน่อยเถอะแพงเลย โอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ